สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ จะแนะนำให้ทุกๆท่านมาสักการะ พระธาตุประจำปีเกิดทั้ง สิบสอง นักษัตร ตามคติความเชื่อของชาวล้านนานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลหนุนดวงเสริมเฮง พร้อมกับต้อนรับสิ่งใหม่ๆ และให้พบเจอกับสิ่งดีๆตลอดทั้งปีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ พระธาตุแรกนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีชวด คือพระธาตุศรีจอมทอง วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เดิมชื่อวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตร วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร ตั้งอยู่บนเนินดินสูงประมาณ สิบ เมตร สมัยก่อนนะครับ เขาเรียกกันว่าดอยจอมทอง ตามประวัติเราสันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ที่นี่จะเสริมดวงให้เด่นในเรื่องของไหวพริบสติปัญญา การทำมาค้าขาย และร่ำรวยเงินทอง ด้วยการมาสักการะพระธาตุศรีจอมทอง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุ ส่วนพระเศียรเบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับคนที่เกิดปีชวดนะครับ ก็ต้องไม่พลาดนะครับ ที่จะมาสักการะขอพร พระธาตุศรีจอมทองแห่งนี้นะครับ แห่งที่สองนะครับ พระธาตุประจำปีฉลู คือพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ตั้งอยู่ที่ เทศบาลตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ คนที่เกิดปีฉลูอยากจะมีจุดเริ่มต้นและความสำเร็จที่ดี มาเสริมบารมีให้ยิ่งใหญ่ รายล้อมด้วยบริวารให้มากมาย ต้องมาสักการะขอพรกับพระธาตุลำปางหลวงที่นี่นะครับ พระธาตุลำปางหลวงเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง พระธาตุแห่งนี้นะครับ เขาเริ่มสร้างในปีฉลู และก็แล้วเสร็จภายในปีฉลูอีกเช่นกันนะครับ พระธาตุที่สาม พระธาตุช่อแฮนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิด คนเกิดปีขาลนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮ พระรามหลวงเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่ และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีเสือหรือปีขาลนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ถนนช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการคุ้มครองดวงชะตา และเสริมอำนาจบารมีให้กับผู้ที่มาสักการะ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีขาล และนอกจากนี้นะครับ บนพระธาตุช่อแฮยังมีพระเจ้าทันใจ ซึ่งเชื่อกันว่าท่านนำผ้าแพรสามสีมาถวาย จะเสริมให้ชีวิตไร้ศัตรูคู่แข่ง และช่วยปกป้องคุ้มครองภัยได้เป็นอย่างดีนะครับ สี่ พระธาตุแช่แห้ง พระธาตุประจำปีเกิดปีเถาะนะครับ วัดพระธาตุแช่แห้งตั้งอยู่ที่หมู่สาม บ้านหนองเต่า ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ เมื่อก่อนเป็นวัดราชนะครับ ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวง ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน พระธาตุแช่แห้งอยู่ห่างจากตัวเมืองน่านออกไปทางด้านทิศตะวันออกประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ องค์พระธาตุก็ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ เป็นอนุสรณ์ของความรักและความสัมพันธ์ ระหว่างเมืองน่านกับสุโขทัยในอดีตนะครับ สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ อานิสงส์ของการได้มาสักการะพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน จะช่วยเสริมให้ชีวิตไม่แห้งเหี่ยว มีผู้คนคอยให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชู เมตตาเอ็นดูอยู่เสมอ นับว่าเป็นสิริมงคลสำหรับคนเกิดปีเถาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ห้า วัดพระธาตุพระสิงห์ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะโรงนะครับ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารตั้งอยู่ที่ถนนสามล้านตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดพระสิงห์นี่ก็เป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ประดิษฐานของพระสิงห์ หรือพระพุทธสีหิงค์นะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่ ตั้งแต่สมัยแผ่นดินล้านนานะครับ และจะมีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นศิลปะเชียงแสนที่เรารู้จักกัน ในนามของ พระเชียงแสนหนึ่งนะครับ คนที่เกิดปีมะโรงนะครับ ถ้าได้มาสักการะพระธาตุ พระสิงห์ก็จะถือว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน และนอกจากนี้สิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ เมื่อได้มาที่วัดพระสิงห์นะครับ ก็ต้องมาสักการะพระพุทธสีหิงค์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารลายคำ ด้านข้างองค์พระธาตุนะครับ อันดับหกนะครับ เป็นพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา พระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีมะเส็งนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดเจ็ดยอด ชื่อเดิมก็คือวัดโพธารามมหาวิหารนะครับ วัดเจ็ดยอดนี่อยู่ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ สร้างขึ้นสมัยพระเจ้าติโลกราช รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์มังราย สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา สร้างตามแบบ ซึ่งเขาจำลองมาจากโพธิบัลลังก์วิหารมหาโพธิเจดีย์ในประเทศอินเดียนะครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเส็ง แล้วก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใครได้มากราบสักการะขอพรก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี และช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับชาวมะเส็งนะครับ ลำดับเจ็ดนะครับ พระบรมธาตุตาก ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเมียนะครับ วัดพระบรมธาตุตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ภายในวัดก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของวัดบรมธาตุ ซึ่งจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ภายในก็จะแสดงและเก็บรักษาพุทธรูปไม้ หีบธรรม ตู้ธรรม ถ้วยชามสังคโลก อาวุธโบราณ เงินโบราณ แล้วก็วัตถุโบราณอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับ พระบรมธาตุเจดีย์ที่นี่นะครับ สร้างจำลองแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศเมียนมา ถือเป็นตัวแทนพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียนะครับ หากได้มีโอกาสมากราบสักการะขอพร ก็เชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้า อยู่ดีมีสุข และหลุดพ้นจากทุกโศกทั้งปวงนะครับ ลำดับที่แปดนะครับ พระธาตุดอยสุเทพ เป็นพระธาตุประจำปีเกิด คนเกิดปีมะแมนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ตั้งอยู่บนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสี่สิบหก เมตร และก็เป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่อีกวัดหนึ่งนะครับ คนที่เกิดปีมะแม่นะครับ อยากสำเร็จสมหวังดังปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัย และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิต ก็ต้องมาสักการะและอธิษฐานขอพรกับพระธาตุดอยสุเทพ ปูชนียสถานที่สำคัญของเชียงใหม่ที่นี่นะครับ การไหว้พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยนะครับ ควรจะไหว้ให้ครบสี่ทิศนะครับ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้ฉลาดหลักแหลม และก็มีสติปัญญาที่ดีขึ้นนะครับ ลำดับที่เก้านะครับ วัดพระธาตุพนม ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิด คนเกิดปีวอกนะครับ วัดพระธาตุพนมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโขง ถนนชยางกูล บ้านธาตุพนม ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ ลักษณะของเจดีย์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐ มีความสูงถึง ห้าสิบสามจุดหก เมตรนะครับ ฐานกว้างด้านละ สิบสอง เมตรครึ่ง มีกำแพงล้อมองค์พระธาตุ สี่ชั้น องค์พระธาตุตั้งอยู่บนภูกำพร้านะครับ พระธาตุพนมถือว่าเป็นพระธาตุที่เสริมดวงชะตาให้ดี มีความเจริญรุ่งเรือง เปี่ยมล้นด้วยอำนาจวาสนา และผู้คนให้ความเคารพนับถือด้วยการมากราบนมัสการพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตรเพียงแห่งเดียวนะครับ ที่ตั้งอยู่ในภาคอีสาน และก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ ลำดับที่สิบนะครับ พระธาตุหริภุญชัย เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีละกานะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยเมื่อก่อนเรียกกันว่าวัดเจดีย์หลวงนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนเลยนะครับ หากอยากจะเสริมความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่สุขสมหวังและมีความรักที่มั่นคง คนเกิดปีละกาต้องไม่พลาดนะครับ ที่จะมาขอพรกับพระธาตุหริภุญชัย ปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์และสวยงาม คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลำพูนนะครับ ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับ พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี พระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีจอนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านวัดเกต ถนนเจริญเมือง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตามพุทธประวัติได้กล่าวไว้ว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระทันตธาตุที่พระอินทร์นำขึ้นจากพระบรมธาตุที่โทนพราหมณ์ได้แอบซ่อนไว้ เมื่อครั้งมีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าให้แก่เจ้าเมืองต่างๆ ด้วยเหตุที่ว่าพระธาตุเจดีย์องค์นี้มนุษย์ไม่สามารถเดินทางไปถึงได้ ดังนั้นนอกจากจะนมัสการด้วยการบูชารูปแล้วก็ยังสามารถมาบูชาพระเจดีย์ที่วัดเกตการามเชียงใหม่เนี่ยนะครับสำหรับคนที่เกิดปีจอ ถ้าอยากเสริมให้ชีวิตก้าวไกลกระทำการสิ่งใดๆให้ราบรื่น และมีชื่อเสียงเกียรติยศก็ต้องมาสักการะพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเจดีย์ที่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่มนุษย์ไม่สามารถเดินทางขึ้นไปได้นะครับ จึงต้องมาสักการะพระธาตุองค์จำลองที่มีชื่อพ้องกันแทนนะครับ ลำดับที่สิบสอง ลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ พระธาตุดอยตุง ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีกุลนะครับ วัดพระมหาชินธาตุเจ้า เรียกกันโดยทั่วไปว่าพระธาตุดอยตุงนั้นตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าอกของดอยนางนอน ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวเขา ดอยตุงเนี่ยห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ พระธาตุดอยตุงประดิษฐานอยู่บนยอดดอย ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลนะครับ เนื่องจากพระธาตุดอยตุงตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน เมตรนะครับ คนที่เกิดปีกุลนะครับ จะต้องมาอธิษฐานขอพรกับพระธาตุดอยตุง เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของเทพยดาเทพารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จะทำให้เกิดโชคลาภ ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง และมีชัยชนะเหนือทุกๆสิ่ง พระธาตุดอยตุงเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายอีกที่หนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวก็ต้องมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หลังจากที่เราได้กราบสักการะ พระธาตุทั้ง สิบสอง นักษัตร แล้วนะครับ ทุกๆท่านคงจะมีโชคลาภมีชีวิตรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้า เราจะพาท่านไปที่ไหนโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ